ไปนะเอารถพ่วง รถพ่วงน่ะมา
เจ้า
ลูกหลับปูนปุ๊
เออ
ที่จริงนะหลับปูนน่ะก็มีนะบ้านเก๋
เออ <laughs> หมอของ
แกมาไก่
อืม
แกบอกเขาเนี่ยมาแข็งแรง
อ๋อจ้าละ น้องเคยป้ากับว่าอันเหรอ ร้านเนี่ย
ไก่แม่อย่ามาหาก้อยสักคน ถ้าหันก็ถ้าหันก็ฮะ
ปลับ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 
ถ้าหันก็เอิญเนี่ย
รับ
อ๋อ
เขาตื่นเช้าเหรอตีสองตีสาม
ใช่เขาไปขายครัว ที่การของใคร
ปิ้งขนมหอมเหรอ ไม่เลี้ยง
ป้าเอานั่งป้าเอาไว้ข้างเลย
เจ้า
เอาครัวไว้
วันนี้แกก็มาเหรอ วันนี้ก็มา
แค่ก็มาไง
เออเอาคนงานเอากู้มาคนมาซ่อมหลังคา
อ๋อ
เอาเตียงเข้า
คุณลุงแล้วนะ คุณลุงแล้วนะ
ฮะ อ๋อ เพื่อนเพื่อน
อ๋อเพื่อนเพื่อน
เจ้า กาเบเกอร์อ่าสปริงเปิดสปริงเกอร์ลูก น้ำต้นไม้ เดือดวันนี้ วันนี้ทำงานเมินเดือด ไหนย่าว่าแป๊บเดียวอย่าไหนย่าว่านิดหน่อย
แกบอกว่าตั้งยามละ
<laughs> ตอนย่าจุ <laughs> ได้สองตัว
อืม เนี่ยย่าเปิ้ลนะป้าจะจับพอดีอ่ะ
เจ้า
แต่ก่อนส่วนป้ามัน มันไม่แม่ของป้าหมด แล้วป้าขายไปอ่ะ
อันเอาเอาฮื้อเปิ้นคนละสาม